ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปหลายๆวันนะครับ ก็ไปดูเรื่องการเปิดไมค์นะครับ เพราะอีกอย่างก็ไม่ว่างด้วยนะครับ มาเจอกันครับ เจอกันอีกทีนี่ครับเวลร้อยแล้วนะครับ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายนะผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ก็นานอยู่นะครับที่จะเวลร้อยนะ เปิดไมค์ได้แล้วนะครับ ก็คือเสียงผมก็จะแบบว่ายังไง ดูเด็กนิดนิดนิดนะครับ นะ แนะนำตัวเป็นทางการผม ผมชื่อแม็กนะครับ ในเกมก็ชื่อว่าแม็กนะ เอ็ม เอ ซี นะครับ ก็ มี เอ็ม เอ ซี สองห้า สองสามครับสองสามสี่ห้าอ่า อยากสู้ ผมอยู่ ผมอยู่มสองโรงเรียนขอ โรงเรียนนี่เขาไม่เปิดเผยนะครับ อืม อายุ อายุสิบสี่นะครับ อืม บอกได้คำเดียวว่ามสองอายุสิบสี่โรงเรียนไม่เปิดเผยนะครับ ความลับนะครับ <laughs> ผมก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับ มีนัดเกมอื่นอยู่นะ นัดกับเพื่อนนะ แล้วก็ เล่น ผมตอนหน้าผมก็เล่นพวก ส่วนมากผมจะเล่นพวก พี บี นะฮะ พี บี กับโรซาก้า โรซาก้านี่อย่างน้อยนะครับ เล่นแค่สองเกมนี้นะครับ อย่างอื่นผมไม่เล่นนะ ฮอนนี่ก็ไม่เล่นนะ L ฟีฟ่าก็ไม่เล่น ฟีฟ่านี่เคยเล่นแต่ไม่เล่นแล้ว ยากไป นะผมสู้ สู้ สู้ครับ สู้ครับ ตอนนี้มีคนมาสู้กับผมแล้วครับ ก็ขอตบเลยนะครับ ตายละ เรียบร้อย นัดเดียวก็ตายแล้วนะ เวลห้าเวลแปดห้าแปดห้าแปดห้าใช้ท่านี้ เรียบร้อย <coughs> อ้าว เขาหลุดเองนะครับ นี่ครับ ก็ มาเป็น มาเป็นคนให้สู้ด้วยคนแรกเลยนะครับ ชื่อว่า S E D S E B A S T I A N N N E K O นะครับ ก็ นี่มาสู้มาสู้กับผมเป็นคนแรกเลยนะ <laughs> ใครจะมาสู้กับผมก็ได้นะครับแต่แค่บอกมาก่อนนะ ส่วนใครที่จะมา มาเป็น อัดมาอยู่อัดด้วยก็ ผมก็จะให้การีน่าไว้ใต้ล่าง description นะครับ อืม แล้วก็เว็บโหลดผมให้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ให้นะ เดี๋ยวการีน่าแล้วก็ ลิงก์โหลดนะ ก่อนจะโหลดต้องสมัครในเว็บก่อนนะฮะ ถ้าชื่อ ชื่อก็ชื่อในที่คุณที่คุณจะเข้ามาเล่นในเกมนี้ แล้วก็รหัสก็รหัสที่คุณจะล็อกอินนะฮะ เข้าเซิร์ฟปุ๊บ เลิก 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 เลือกโปเกมอนนะครับ ตัวไหนก็ได้ครับ อ่า ขอมาสู้กับผมเนี้ย อ่า ได้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ตบไปเลยครับ แป๊บเดียวครับ อย่าโอ้ไม่ตายครับ ไม่ตายด้วยนะครับ ก็ตบผมไม่เข้าครับ ตบไปอีกทีนะครับ โอ้ย ทำไมขอตบแรงจังเลยครับ โอ้ย ผมไม่ร้อยแล้วเนี่ย เฮ้ย ขอตบอีกทีผมตายแล้ว โอ้ ผมตายแล้วด้วย ผมไม่ร้อยตายเขา บ้าไปแล้ว ผมไม่ร้อยแพ้นะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ งง เรายังพูดไม่จบนะ ส่วนการีน่าของผมกับ เว็บโหลดนะ ผมก็จะไว้ใต้ล่าง description นะฮะ ก็สมัครของคุณเลยนะ ของคุณทั้งนั้นนะครับ แล้วเข้ามาเล่นได้ ผมขอย้ำนะครับ เซิร์ฟสองนะครับ เซิร์ฟสอง เซิร์ฟหนึ่งผมจะไม่เล่นนะครับ ผมเลือกโปเกมอนตัวผิดตัวนะครับ และผมจะไม่สมัครใหม่นะ ผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะ เล่นในโปเกมอนก็จะไม่มี skin ถ้าเล่นในคลาสธรรมดาทั่วไปก็ผมก็จะมี skin นะ ซึ่ง ไอ ดี แท้ผมก็ไปแล้วนะ ไม่รู้สึกใครแฮกไปนะครับ ไปแล้ว ไอ ดี แท้นะครับ ก็กลับมาเล่น ไอ ดี เถื่อนเหมือนเดิมนะ แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับ เซิร์ฟนี้ก็จะมีบอสอยู่สามโปเกมอนนะ มีบอสแดง บอสเขียว
เฮ้ยสามทุ่มแล้วนอนได้แล้ว
บอสแดง บอสเขียว แล้วก็บอสสีฟ้านะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะครับ อืม ก็ขอจบคลิปกันไปก่อนนะครับ ส่วนมีอะไรก็ถามผมได้ ด้านล่าง description นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ